มาจากไหนอ่ะพี่ แต่ผมขอถ่ายหน่อยนะ โอเค สวยมากเลย มาจากไหนอ่ะพี่ แต่ผมขอถ่ายหน่อยนะ โอเค สวยมากเลย ขอบคุณมากนะครับ โอ้ยได้คนติดตามใหม่อีกหนึ่งคนนะครับ
ครับผม
FC ขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณครับผม
ครับ เดี๋ยวถ่ายตอนมอไซค์วิ่งหน่อยโอ้ดีใจมากเลย <laughs> ขอบคุณครับ อ้าวนะครับผม ก็สวัสดีกันเป็นทางการนะครับ ก็วันนี้จะมาลงคลิป ผมดีใจมากเลยเนี่ยวันนี้ ของขวัญชิ้นแรกที่ FC ส่งมาให้ เป็นอะไรที่ประทับใจดีใจมากจริงๆเลยพูดไม่ถูกเลยอ่ะ คือ ก็เขาโทรมาบอกผมก่อนนะครับว่าจะส่งของขวัญมาให้ ซึ่งตอนแรกผมก็ปฏิเสธเขาบอกว่า เขาประทับใจที่เราทำคลิปให้เขาดูแล้วเขามีความสุข เขาก็เลยอยากให้ ของขวัญเขาก็บอกว่า อยากให้รับแต่ผมไม่ขอ ออกชื่อเขาแล้วกันนะครับก็ FC ทางเยอรมันนะครับ เพื่อความเหมาะสม นะครับ ยังไงดีพูดไม่ถูกเลยอะพูดไม่ออกเลย ดีใจมากเลย ตอนแรกว่าจะ รอครอบครัว มาเปิดพร้อมกัน <laughs> แต่ก็อยากรู้อะครับว่า เป็นอะไร เดี๋ยว เรามาแกะดูกันดีกว่า อ้าวนะครับ ผมไปเอากรรไกรมาตัด แกะดูกันดีกว่า โอ้ นี่ครับ ส่งมา ก็ Deutsch Post นะครับ ก็เยอรมันนะครับ Deutsch เรามาเปิดดูดีกว่า ภาษาเยอรมันเขาพูดว่าไงนะขอบคุณเนี่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก อ๋อ Danke Schön <laughs> พูดผิดพูดถูกก็ <laughs> ไม่ว่ากันนะครับ Danke Schön โอ้ เดี๋ยวเสียเป็นอะไรกัน แพ็คมา นี่ นานเหมือนกันนะเนี่ย ช่วงโควิดนี้ เห็นเขาบอกว่าส่งมาเมื่อก่อนบอก อาทิตย์หนึ่งแต่นี่ ก็เกือบเดือนเหมือนกันนะครับ ประมาณ3 อาทิตย์ ช่วงโควิดเราเนี่ย <coughs> นี่มาดูซิ ว้าวท่านผู้ชม อ๋อ ผมนึกออกแล้วที่เขาบอกว่าเห็นคลิปผมตอน ไปตอนมะละกอหรือ ก็บอก <laughs> อยากให้ใส่ <laughs> กลัวตกบันไดอ๋อผมนึกออกแล้ว ที่ผมตอนมะละกอนะครับในคลิปนั้น บอกว่าอยากให้ใส่จะได้ ไม่อันตรายเวลาไปทำคลิปโอ้มีเสื้อด้วย สงสัยเห็นเราใส่เสื้อตัวเดิมบ่อยไหมเนี่ย <laughs> ให้เสื้ออีกแล้วโอ้ สวยมากเลยนะครับไซส์ L โอ้เสื้อ2ตัวเลย โอ้เดี๋ยวต้องเอาไปฝากพ่อสักตัวหนึ่งแล้วเนี่ยใส่ไม่หมดหรอกผมคนเดียว สวยสวยสวย สวยมากเลยครับ Danke Schön อีกรอบหนึ่งครับ ว้าวรองเท้าเรามาดูกันซิ ยี่ห้ออะไรเนี่ย ทอมมี่ รู้จักไหมเพื่อนๆผมไม่รู้จักเลยยี่ห้อทอมมี่ เม้นมาบอกหน่อย เพื่อนๆโอ้โหดีใจมากๆเลยประทับใจจริงๆเลย ที่ผมทำคลิปมาผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลยเนี่ย เมื่อก่อนที่ คลิปลงผมก็เกี่ยวกับงาน แล้วผมก็หยุดทำไปตั้งนานก็ เพิ่งจะมาเริ่มทำก็ตอนช่วงที่ หลังจากแม่เสียไปอะครับ เราก็เลยมาเหมือนกับ อะไรอะปอง ก็เลยอยากจะให้ความสุขกับครอบครัวแล้วก็ ลงคลิปก็เผื่อคนอื่นก็ด้วย เพราะตอนบวชให้แม่ที่งานศพแม่ผมไม่ลงเพราะมันดูไม่เหมาะสม แล้วพอ เรามาปลงว่า คนเราอ่ะ ช่วงมีชีวิตอยู่อ่ะ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือให้ความสุขกันดีกว่า อย่างน้อยๆเราให้ในครอบครัวเราก่อน ถ้าครอบครัวเราเป็นใจ แล้วก็ ค่อยเผื่อแผ่ก็เหมือนที่ผมลงคลิปมาครับก็เผื่อแผ่เพราะอะไรเพราะผมก็ปลงแม่ที่ ตอนแกตายไปในโลงศพอ่ะก่อนที่จะเอาขึ้นเมรุเผาอ่ะ คนเราตายไปเนี่ยเอาอะไรไปไม่ได้จริงๆเลยนะครับ แต่สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือคุณงามความดีที่เขาจะมีให้เรา ทำให้เรานึกถึงเขาไง โอ้พูดเข้าท่าไหมวันนี้ <laughs> พูดไม่ออกเลยตื่นเต้น เดี๋ยวมาลองใส่ดูซิ โอ้พอดีเลยครับ ที่พอดีเพราะอะไรเขาก็โทรมา บอกผมก่อนนะครับคะยั้นคะยอให้ผมรับให้ได้ผมก็เลยต้องบอกไซส์เบอร์รองเท้าไปแล้วก็ไซส์เสื้อ ก็ยังไงก็ขอบคุณเขามากๆเลย จากใจจริงเลย แล้วก็ FC ทุกคนที่ให้กำลังใจที่ ผมได้ทำคลิปอยู่เงี้ยถึงผมจะเป็นช่องเล็กๆแต่ก็อย่างน้อยก็ได้ทำแล้วก็ทำให้ทุกคนมีความสุขได้ตัวเราก็มีความสุขด้วย ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอ happy อยู่คนเดียว ปิดท้ายคลิปด้วย Danke Schön ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณครับ